ตรัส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 เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับ เกมเอ่อ Swordigo นะครับ Swordigo โอเควันนี้ วันนี้จะขึ้นไปทางนี้ให้ได้นะครับ ดาวแต่ละดาวครับยังเปิดตรงนี้ดาวนี้ไม่หมดนะครับ City of Perma โอเคเราจะขึ้นไป นะครับต้องไปทางนี้ใช่หรือเปล่าวะ ใช่ไหมอุ้ยน่าจะใช่ครับ อุ้ยตีไม่ได้อ้า อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง โอ้ยเดี๋ยวล่วงล่วงล่วง อ่า regen regen อ้าว ในฝั่งนี้ด้วยครับ โอเคแต่ละอุ้ย City of โอเค ขึ้นไปถึงไหมไม่ถึง โอเค อุ้ยโอเคถึงเอามีแล้วเอา เอา ขึ้นมาอะไรใหม่เลย ไม่มีอะไรเลยโอ้สิ่ง เครียด เครียดเดี๋ยวดิมี อุ้ยใครวะนักเวท ไอ้ช่ำไอ้ช่ำไอ้ช่ำอืมอืมมันช่ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดแป๊บ โอ้ยนี่แหละ ไอ้นั่นโหดไอ้ช่ำอืมอืม เอาฟันไปโอ้ยแรง ฆ่า ตีไปแค่ตายอุ้ยโอเคไอ้เฮ้ยอ้าจะฆ่า เอา เอาตายหมดแล้วเปิดกล่องเลยงงเงิบ ครบกุญแจ เอาไปถ่ายอะไรครับถ่ายประตู เงินแงะแกะเก่า เพื่อ เพื่อไรสาระอีกแล้วโอเค เฮ้ยอ๋อเปิดตรงนี้ เฮ้ย ทักทายแป๊บเอา เราสามารถฟันมันได้ไหมครับอุ้ยฟันไม่ได้ ฟันได้ก็บ้าแล้ว อุ้ยเอาเวลอุ้ยข้าวเวลอุ้ยมันตีแรงมาก อุ้ย อุ้ยรุนแรง ลุกไป เวลอัพเอาตีแรงครับเน้นตีแรงช่วงนี้ครับ ช่วงนี้เหมือนมีอะไรไปได้เลยครับไหม แต่น่าจะคิดเอง ทางนู้นไปได้โอ้ยทางนี้มิดน่าจะปิด โอ้ย เฮ้ยปั๊มเวลอุ้ย ฟาร์ม เอาเวลครับข้าวเวลเอาตังค์ด้วย แล้วก็ต้องไปไม่ได้ เหนื่อย เยอะ เยอะ โอ้ยลวกโอ้โห เมน เงียบ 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 โอ้ยลูกเดียวเอาดีเดียวดี โดดไปหนึ่ง โดดไปสอง โดดไปสาม โดดไปสี่โอเค ต้องใจแกะขายอะไรอีกแล้วเนี่ย เราไปด้วยความรวดเร็วครับ โอ้โหขายตรงนี้ แงะอุ้ย โอ้ อัปเกรด ผมว่า โอ้มันไปอย่างนี้ด้วย ยอด อันตรายโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกรดใหม่ โอ้หนึ่งจุดสี่แน่นอนโอ้ตีสี่สี่ มาไม่ อะไรวะ อะไรวะ อุ้ยสวน อืมโอ้โหตังตัง ยอด โอเคโอเคมาเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ เซฟเออ แต่ไม่ตัดครับยังไม่ตัดคลิปสี่นาทีรีบไปไหน โอ้ยล่วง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  โอเคเก็บเก็บ เล่นด้วยความรวดเร็วครับรอบนี้เอาเฮ้ยลืมอ่านแป๊บ เอาอ่านไม่ทัน Dark Knight โอ้แบ็คแมนใช่ไหมครับ Dark Knight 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 เงียบอุ้ย ง้างเพื่อนอู้เพื่อนง้าง เงียบ รุนแรงอืม โมเมนต์ อู้ตียังตีโดนอีกเหรอ ผมว่าผมตายแน่เลยวะ อุ้ย อุ้ยอ้อทีเดียว อุ้ย โอเค อืมหนึ่ง อุ้ยอ้อโดนสวน ดีไม่ตาย อืม เฮลมีโอเคตายที เอาพระราชา ชู อ้าว เมกาเบลด เบสเมกาเบลด อันนี้เราจะ ยูมิโกอะไรไม่รู้ว่าลืมอ่านมันใส่ข้ามแม่ง มีเสียงอะไรขออภัยครับ อุ้ย อะไรครับมันคืออะไรครับปริศนาฟ้าแลบ ปั๊บ เปิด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 ไฟฟ้าหมด เยอะ อ๋อระวัง โอเคอันนี้อะไรเนี่ย อะไรต้องใช้อะไรครับเอาเอาแล้วมันเรื่องอะไรเรื่อง อะไรวะ เอาอะไรไม่รู้ว่าผมยันก่อนแล้ว <laughs> ถูกด้วย <laughs> มันมีห้องอยู่ผมก็ลองทำดู หัวเก่ง เอา อุ้ย ไม่น่าเลย อุ้ย ตัวอะไรวะเฮลแบท อุ้ยโอ้โหคอมโบ อู้ล่วง ทัน เร็ว เออล่วงอีกแล้วอู้โดนไปคอมโบ โอ้ยล่วง อ๋อมีจังหวะมีจังหวะ เอ้าอ้าวล่วง โอ้โหตาย เราจะรีบเล่นแบบรีบๆครับ เวลาเวลามีน้อยครับ วันนี้แค่ไปแปดนาทีแล้วครับเวลาต้องรีบเล่นหน่อยครับ อะไรกับดักเดิมอยู่ปะเนี่ยเอาเดิม อ๋อเหมือนเดิมเลย ไปอุ้ยทัน โอเค ไปหนึ่งไปสองโอเคเหลือหนึ่ง อุ้ย โอ้ยล่วงอุ้ย เสริมแรงอื้อหือสุดยอดผ่าน เสริมแรงทำเป็นได้จังได เอาทำไมมันเร็วจังวะ ตอนนี้เราเล่นเล่นแบบเร่งรีบนะครับอ่าแต่ไม่คุยครับ เราเร่งรีบเราเร่งรีบโอเคอุ้ย อะไรวะ โอ้ อะไรอ่ะ อันนี้อะไรคืออะไรครับ อ๋อต้องให้ผ่านไปตรงนู้นเหรอ อันนี้คือปุ๊บอันนี้มานี่ นี่มานี่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับมึนครับอันนี้มานี่ อ๋อต้องรีบนี่ นี่ครับปุ๊บปุ๊บ อ๋อแล้วก็รีบออกโอเค ปุ๊บ เอาใหม่ มา โอ้ทำได้ไงโอ้มั่วมั่ว มั่วโคตรมั่วสุดยอดแคะ ป๋าอุ้ย มึงอีกแล้วเหรอ อุ้ยโหทำไมไกลไปเดิมวะ อือหือ จามจาม อ่ามาเพื่อน โอ้ยกดไม่ทัน ไม่สู้ได้ไหมอุ้ยไม่สู้ได้ด้วยไม่สู้เลยป่ะ โอเคเราหลีกเลี่ยงครับเราไม่สู้ครับ นี่เราเล่นแบบเร่งรีบโอเวอร์เรนจ์ เดี๋ยวถึงไหนละ ถามว่าหยุดยังครับยังครับ ยังไม่พอครับเราต้องไปต่อครับ เรารู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างครับ มันคืออุ้ยเพลงบอสเหรอ เฮ้ยบอสเหรอ บอสโอ้ shit โอ้ shit โอ้โห โอ้สุดยอดโอ้โห shit โอ้ shit พลาดไม่ยั้ง อ่ะมีเอาไว้ทำไมอ่ะเอาไว้กดส้นตีน อ๋อมาปุ๊บแล้วก็อือหืออือหือเอาอย่างนี้แล้วก็เอาไว้แอบอ๋อ รู้เรื่องครับ เดี๋ยวเรามาปล่อยอย่างนี้แล้วก็ เล่นเลยแต่ว่าดาบตีเบามากโอ้โอ้ยไม่ไหวไหวไหมเนี่ย อ๋อต้องรีบตีครับมาแล้วรีบตีครับ โอ้ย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 ล่วงอืม มาแล้วรีบฟันโอเค ได้อยู่โอ้ยโอ้ล่วงโอ้ยมันไม่ตาย ฟันอืมใส่สามทีครับอันนี้ครับโอ้ยรีบอ๋อ มัน fast travel เกือบตกไปแล้วตอนนี้เราตามครับเราตามครับใส่ตามครับ ตามไปเรื่อยครับสิบสามนาทีเล่นบอสแล้วโอ้โหโคตรไว เล่น อ๋อมันจะปล่อยอุ้ย อ๋อลูกกระจอกอืม แต่ลืมลูกกระจอกมันก็ฆ่าเราได้อุ้ยเฮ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 ้ยจะตายจะตายจะตาย โอ้โหแรงแรงดอกแต่มานะ อุ้ยอีกทีเดียวร่วงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิ เล่นรัวๆเล่นรัวๆ ยัดอย่างเดียวตอนนี้ยัดแต่มานาครับยัดแต่พลังครับ จะห้าสิบแล้วหรือว่าจะไหวหรือไม่ อุ้ยไปตรงนู้นแล้ว โอ้แต่เลือดจะ ไม่ drop เลือดไม่คิดจะยิง drop เลือดให้หน่อยเหรออะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้ผมคิดเยอะเลยไม่คิดจะ drop เลือดให้กูหน่อยเหรอตอนนี้เสียงเพลงดังไปป่ะครับ ตอนนี้กำลังเข้าโอ้โห ผมว่าทำไมเพลงมันดังจัง อื้อเลยนะหู โอเค โอ้ยมาถึงปล่อยเลย โอ้อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วควรทำไงครับอ๋อลอยมาแล้วฟาดโอเค รู้เรื่องรู้เรื่องมันรู้เรื่อง มาปุ๊บมาตอนนี้ให้มันยิงไปตรงนู้น แล้วเมื่อฝั่งนี้เราก็มาแอบมานี่ เป็นวิชาเกียร์ครับแล้วมันมาตรงกลางแล้วก็ อือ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  อืออือแต่อย่าพี่เลเล่นอันตราย ย่อ ย่อ อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน แคปเราจะไหวหรือไม่เลือดอยู่สี่หลอด โอ้ตีทีละหนึ่งบ้าเอ้ย อีกยี่สิบที เตรียมกดอ้าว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  เก้าโอ้ยสิบเจ็ดอีกสิบเจ็ดที ไปเพื่อน อย่า อุ้ยมันใกล้ตายแล้วสิบอีกสิบอีกสิบเปอร์เซ็นต์อีกสิบเปอร์เซ็นต์ ตายตายอู้ อู้จะตายโอ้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 ยเลยมันเหลือสอง เอาละครับ ตีมันดิ เออตาย เย้ อุ้ย อะไรอะไปเอาครับอือคือไวครับบอส แม่มังอาจกล้าท้าตบบอสโอ้เฟี้ยวมาก เมกาเบลดเหรอนี่คือ เมกาเบลด เมกาเดดเมกาเบดเมกาเดดเมกาเดด อุ้ยกูกลับดาบก่อน โอเค วาร์ป ฟาร์ม โอ้เดี๋ยวชิ้นส่วน ดาบ แล้วมาให้เราที่นี่ทำไมครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับมันมากนะครับตีบอสไปทีหนึ่งนะครับหรือเป็นอะไรที่ภูมิใจนะถ้าใครชอบก็ ช่วยกด subscribe นะครับ ชอบมาก ถ้าใครชอบอย่ากดอย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบมากๆกด subscribe นะครับเพื่อเป็น กำลังใจให้กับ ผมได้เดินก้าวต่อไปนะครับ สองร้อยครับ สองร้อยโซเราจะซื้ออันนี้นะครับ ดาบสุดยอดอันนี้ดาบเราตี อันนี้ไม่รู้ว่าตีอะไรนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ครับขอจบไปเพียงนี้ครับ Swordigo เย้บาย